หญ้าหวานเพียวๆนะคะ ว่ามันจะหวานเจี๊ยบมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวชิมไปเลยนะคะหนึ่งช้อนนะคะ โค้ชวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนส อัปโหลดวิดีโอใหม่จากต่างประเทศทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้วีน่าจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเลือกหญ้าหวานนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเลือกยังไงนะคะ ไม่ให้ถูกหลอกแล้วก็ได้หญ้าหวานที่ดีที่สุดนะคะหญ้าหวานหรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า stevia เป็นพืชที่ให้ความหวานมากกว่าน้ำตาล หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เท่าค่ะ โดยปกติหญ้าหวานที่จำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก็จะมีผสมสารอื่นๆนะคะ เพื่อให้ลดความหวานลงมานะคะ เพราะว่าหญ้าหวานนี่คือถ้าเพียวๆนี่คือแบบจะหวานมากนะคะ แต่วันนี้ไม่น่าจะเอาตัวที่เป็นเพียวๆนะคะ ไม่มีส่วนผสมอื่นๆนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันจะหวานเจี๊ยบขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลือกหญ้าหวานนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเลือกยังไงนะคะ อันนี้คือวิน่ายกตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ นี้เห็นไหมคะ เขาจะบอกว่า the world best tasting stevia อันนี้ก็คือเป็นยี่ห้อนี้นะคะ วีน่าไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ เป็นเห็นไหมคะ เขาจะบอกว่า zero calories ก็คือไม่มีแคลอรี่ แล้วก็ non glycemic response นะคะ ก็คือไม่ทำให้ระดับน้ำตาลนะคะขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็ไม่มีรสขมนะคะ แล้วก็ไม่มีเอ่อ after taste นะคะ ก็คือเหมือนกินไปแล้วจะมีแบบเหมือนอะไรแบบอยู่ในคอนะคะ แบบว่ารสชาติอะไรอยู่ในคอ แล้วก็ no artificial ingredients ก็คือไม่มีสารให้ความหวานอย่างอื่นเจือปนนะคะ ถ้าเพื่อนซื้อที่เมืองไทยก็ให้สังเกตส่วนผสมด้านหลังนะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะมี organic inulin เห็นไหมคะ อินนูลิน แล้วก็จะมี stevia แล้วก็จะมีซิลิก้านะคะ ซิลิก้าก็คือเป็นสารที่ช่วยให้ตกผลึกนะคะ อินนูลินก็คือเป็นใยอาหารที่ละลายในน้ำนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนพรีไบโอติกนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายยากนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเอ่ออาหารไปเลี้ยงนะคะ จุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ หรือว่าแบคทีเรียในลำไส้นะคะ และถ้าแบคทีเรียในลำไส้ของเรานะคะ happy นะคะ หรือว่าแข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้เราขับถ่ายง่ายนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะ หน้าตาสดใสด้วยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะมี erythritol นะคะ ก็คือเป็นสารที่ให้ความหวานเหมือนกันนะคะ เป็นสารเคมีที่ให้ความหวานนะคะ แต่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ stevia นะคะ แล้วก็จะมี natural flavor ไอ้ natural flavor เนี่ยต้องระวังนะว่าถ้าเขาไม่ใส่สิ่งเจือปนที่เกินมาตรฐานที่กำหนดไว้นะคะ เขาไม่ต้องบอกนะคะว่าเขาใส่อะไรลงไปในนี้นะคะที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ จะต้องดูแบรนด์นิดนะคะ เพราะว่า บางทีไปซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะคะ พวกผลิตภัณฑ์ประเภทนี้นะคะ เป็นพวกอาหารเงี้ยค่ะ จะมีส่วนผสมที่เจือปนเยอะนะคะ หรือว่าบางทีเอ่อเพื่อนๆอาจจะถูกหลอกนะคะ เขาผสมอะไรมาให้เราก็ไม่รู้นะคะ บางทีขวดแบบใหญ่เลยนะคะ ราคาถูกๆเนี้ยก็ต้องต้องสงสัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบที่เราพกพาไปไหนได้นะคะสำหรับคนที่ต้องการเลี่ยงน้ำตาลแล้วก็เดินทางตลอดนะคะ แบบนี้ก็จะสะดวกนะคะ เวลาไปไหนนะคะ เราก็เอาออกมาใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำตาลตามร้านทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปกินกาแฟหรือว่าไปกินเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เดี๋ยววิน่าเปิดให้ดูนะคะเห็นไหมคะทำเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะพกใส่กระเป๋าไปนะคะ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทุกที่นะคะในเรื่องของดัชนีน้ำตาลนะคะ ดัชนีน้ำตาลของยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือจะศูนย์นะคะ zero แล้วก็ถ้าเกิดเป็นน้ำตาลนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็พวกสารให้ความหวานนะคะ ดัชนีน้ำตาลนะคะจะ แปดสิบ นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องสังเกตเรื่อง จี ไอ นะคะ หรือว่าดัชนีน้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดดัชนีน้ำตาลที่สูงกว่า เจ็ดสิบ นะคะ อย่างเช่นน้ำตาลนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นนะคะ มันก็จะถูกย่อยนะคะ แล้วก็ดูดเข้ากระแสเลือดทันทีนะคะ ทำให้อินซูลินทำงานหนักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอินซูลินทำงานหนักตลอดตลอดนะคะ ก็จะทำให้เรากลายเป็นเบาหวานในที่สุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด็ดนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นหญ้าหวานเพียวๆนะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมนะคะ เป็นออร์แกนิกหญ้าหวานเพียวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะหวานเจี๊ยบแค่ไหนนะคะ ในนี้นะคะเขาให้ช้อนมาด้วยนะคะ เป็นช้อนแบบ เล็กมากนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเพียวแล้วมันหวานมากนะคะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอันนี้คือช้อนชานะคะ แล้วช้อนดูไหมคะ เห็นช้อนอันนี้คือหนึ่งสกู๊ปคือหนึ่ง serving นะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างคือมันแบบ เล็กมากนะคะ แต่ว่ามันจะให้ความหวานที่หวานเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมหญ้าหวานนะคะ ที่มันไม่มีส่วนผสมอะไรนะคะ ที่แบบหญ้าหวานเพียวๆนะคะ ว่ามันจะหวานเจี๊ยบมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวชิมไปเลยนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ หญ้าหวานตัวที่เพียวๆไม่มีส่วนผสมอะไรเลยนะคะ ก็คือหวานมากนะคะ หวานจนแบบ ขมคอแบบติดอยู่ในคอ คือซึ่งหญ้าหวานนะคะ ถ้าเกิดตัวเพียวๆแบบนี้นะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ จริงๆแพงมากนะคะ ขวดประมาณนี้นะคะ ขวดเล็กๆอันนี้เอ่อ ยี่สิบแปด กรัมนะคะ ขวดประมาณนี้นะคะ ถ้าแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ก็ตกแบบเกือบพันนะคะ บางยี่ห้อก็เป็นพันกว่านะคะ ถ้าเกิดใครซื้อตามอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ต้องสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดบอกว่าเป็นเพียวนะคะ แต่ราคาแบบถูกจัดนะคะ ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ อาจจะเป็นของปลอมนะคะ หรือว่าเขาเอาแบบพวกสารอะไรมาให้เรากินก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนจะต้องเลือกซื้อแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็แบรนด์ที่เชื่อถือได้นะคะ เพื่อนจะได้มั่นใจว่าไม่รู้เรากินอะไรเข้าไปนะคะ และที่สำคัญเพื่อนจะต้องดูข้างหลังให้แน่ใจนะคะ ว่าแหล่งที่มาจากไหนนะคะ ผลิตจากที่ไหนนะคะ แล้วก็ใส่อะไรมาให้เราบ้างนะคะ เพื่อจะได้เอ่อหญ้าหวานนะคะ ที่เพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ วีน่าก็ฝากเพื่อนกดไลค์ให้วีน่าคนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาทักทายนะคะ หรือว่าเพื่อนๆใช้ตัวไหนอยู่นะคะ ก็คอมเมนต์มาแบ่งปันเพื่อนๆคนอื่นค่ะ วีน่าอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีกว่าเดิม แล้วกลับมาเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ